สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ หลายคนที่ติดตามความน่ารักของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับเบสคำสิงห์ ที่น้องเบสได้อัปเดตใน Facebook ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ในฮักเบสคำสิงห์ หลายคนต่างชื่นชอบและรอชมคลิปล่าสุดคลิปนี้นะครับ ที่น้องเบสคำสิงห์นัดพบกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และความพิเศษนะครับ นั่งรถป้ายแดงเพื่อมารับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกด้วยนะครับ ในโปรเจกต์รถรับผู้ ไปฟังชัดๆจากปากคุณพ่อน้องเบสกันเลยนะครับ
ฮะไปไหนมาลูก
ไปถ่ายคลิปมา
ถ่ายใครอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รู้จักไหม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
แมนเป็นคนอุบล เอ้ยอุดร
อ๋อ อ๋อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อุดรอุดรอุดร แต่
อ๋อ
ว่าเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่น
เป็นคนอุดร
แม่นแล้วก็
เฮ็ดงานที่ขอนแก่น
มีค่ายเพลงอยู่ขอนแก่น
อ๋อไปถ่ายแค่คลิปหรือเขามาจีบ
ถ้าเบิ่งในคลิป บ่ spoil เว้าอีสานช่ำ
<laughs> เออ
เฮ้ยหนูเฮ้ยเบสเริ่มเว้าได้แล้วนะ
ฮะ
เบสพูดอีสานเก่งขึ้นแล้ว
เว้าลาวเว้าอีสานบ่
เว้า
เออ
เว้าทั้งคลิป
เอาคอยดูคอยดู
จะ
รายการรถรับคู่เหรอ
ใช่เบสจะมีรายการใหม่อยู่ตอนนี้
และจะสนุกแค่ไหน FC แฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และน้องเบสคำสิงห์รอติดตามรับชมได้ใน รถรับผู้ เร็วๆนี้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวความน่ารักล่าสุดที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ